สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เมื่อนี้มา พามาเก็บอ่าภาพบรรยากาศบ้านสุขาวดีเนาะค่ะ เพิ่นจะเป็นโรงงานไก่ในเครือสหพัฒน์นะคะ หน้าทางเข้าค่ะ เพิ่นจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยเด้อค่ะทุกคน อยู่ติดถนนใหญ่บางละมุง เนี่ยเส้นออกไปแหลมฉบังค่ะ เส้นนี้เข้าเข้าพัทยาเนาะค่ะ ทางเข้าค่ะ สุขาวดีในเครือสหพัฒน์เพิ่นเป็นอ่าโรงงานไก่ สำเร็จรูป ที่ส่งตามเซเว่นโลตัสบิ๊กซีเนาะค่ะ ทั่วโลกเนาะค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกค่ะ ถ้าเข้าไปข้างในช่วงนั้นเสียบัตรสองร้อยแต่ก็จะเข้าอยู่ค่ะทุกคน เพิ่นน่ะ ตกแต่งทางเข้าก็สวยๆเนาะค่ะทุกคน เนี่ย นี่เป็นไอ้ รูปภาพเพิ่นน่ะเพราะเพิ่น ข้างในจริงๆค่ะ เคยเข้าแล้วก็เคยลงมาแล้วเนาะค่ะทุกคน แต่ก่อนน่ะจับภาพบ่นิ่งที่ว่าถ่ายคลิปไว้ คลิปยาวเนาะค่ะ ก็เลยลงได้คลิปเดียวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาแก้ตัวใหม่ เนี่ยไฟเนี่ยถ้าช่วงหกโมงแลงเนาะค่ะมันจะเปิดไฟสวยงามมากเลยเด้อค่ะทุกคน วันนี้จะถ่ายทางเข้าก่อนค่ะเนี่ย ถ่ายเสร็จก็จะลงเลยค่ะ เพราะว่าบ่มีคลิปยาวลงเนาะค่ะ บ้านสุขาวดี มันจะเป็นโรงงานไก่ อ่า สุขาวดีในเครือสหพัฒน์เนาะค่ะ เพิ่นจะเป็นอ่าคล้ายๆญาติกันกับอ่าซีพีนั่นน่ะค่ะ ของซีพีน่ะเครือญาติกันนะคะเพิ่น เฮ็ดสวยๆค่ะทุกคน พอมื้อนี้เป็นวันหยุดคนก็สิหลายแหน่ เนี่ยถ้าช่วงกลางคืนมันจะเปิดไฟ ข้างบนนี่ค่ะ ข้างในก็เต็มเลยเด้อค่ะ เปิดไฟแล้วจะถ่ายได้สวยงามมากเลยค่ะ หมายถึงว่าเราซื้อบัตรสองร้อยแล้วเราถ่ายแล้วช่วงประมาณหกโมงเสีย เราก็มาถ่ายใหม่ได้เนาะค่ะทุกคน อ่า เพิ่นจะเอาคล้ายๆปลอก ปลอกแขนของในแขนเราเนาะค่ะทุกคน แล้วเราก็ เอาปลอกแขนที่อยู่ของในแขนนะคะมาโชว์เพิ่นก็บ่ได้เสีย แต่พาเดินไปเรื่อยๆคนหลายค่ะทุกคน ข้างนอกอะรถเก๋งก็จอดเต็ม แต่ว่าไอ้ ถ้าเข้าไปข้างในแล้วจะเป็นทัวร์จีนเนาะค่ะทุกคน เดินอ่าทะลุทะเลได้เด้อค่ะ น่ะ ถ้าเข้าไปตรงตึกข้างบนน่ะเราก็ขึ้นไปชั้นข้างบนแล้วก็ไปไหว้ เจ้าแม่กวนอิมเนาะค่ะ เพิ่นก็บูชามาจากประเทศอินเดีย แล้วก็สิมีนกยูง ถ้าเข้าไปข้างในน่ะวิวสวยมากเลยค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นองค์รูปพญานาค ขอเก็บภาพ ตรงสวนทางเข้าก่อนเนาะค่ะทุกคน สวยงามเนาะค่ะ บ่รู้ว่า เพิ่นให้คนเข้ามาถ่ายบ่ก็บ่แน่ใจคิดว่านั่นอยู่ค่ะเพราะยามก็เต็มอยู่เพิ่นเหลียวเบิ่งซื่อๆนะคะ นี่ก็จะเดินไปซื้อบัตรเนาะค่ะ บัตรสองร้อยบาท นี่ค่ะทางเข้า อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อค่ะทุกคน แต่ก็ลงเม็ดเลยล่ะค่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เดี๋ยวขอเก็บภาพตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ ภาพสวนหย่อม บ้านสุขาวดีในเครือสหพัฒน์ สวยงามดีค่ะทุกคน เพิ่นตกแต่งทางเข้า องค์นายหลวงมื้ออื่นก็เป็นวันเกิดเพิ่นแหละเนาะค่ะ นี่ค่ะหม้องเพิ่นเปิดไฟกลางคืนเนาะค่ะ แต่ก็หลายค่ะเป็นแบบนี้อ่ะ ถ้าเข้าไปข้างในเต็มหนึ่งค่ะทุกคน เก็บให้ได้แปดนาทีก่อนค่ะที่จะไปซื้อตั๋วแล้วเข้าไป เก็บภาพบรรยากาศข้างใน ค่ะ คิดว่าข้างในทัวร์จีนคือสิเต็มอยู่ค่ะ พอมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะ มื้ออื่นก็หยุด วันหยุดติดต่อกันเสียงนกอ่ายูงฮ้องค่ะข้างใน ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ